สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แม่ครัวสุผู้สุคนนะคะพี่น้องนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ครัวพารวย มื้อวานนี้พี่น้อง มื้อวานนี้เซียนหาปลามาเบิ่งหนองปลาแถวแถวบ้านแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แถวแถวบ้านแม่ครัว เพิ่นมาทวงว่าแม่ครัวลงเบอร์โทรผิดดิว่าซั่น เออ แม่นความเขาเจ้าอีหลีพี่น้อง เนี่ย เบอร์โทรอยู่ใน <coughs> บัตรมันเป็น 129 แต่ว่าของแม่ครัวเป็น 192 พี่น้อง ของแม่ครัวนี่สิเป็น 192 7925 อยู่ในเบอร์อันลงบัตรเพิ่นเป็น 129 7925 พะนะ ผิดอยู่ที่ 9 กับ 2 ตัวหน้าตัวหลังพี่น้อง คันที่โทรมาเรื่องบัตรปลานี่โทรมา 0981927925 เด้อพี่น้องเด้อ บัตรลงปลา มี FC โทรมาบอกแม่ครัวว่าแม่ครัวว่าซั่น เทิงเขาเจ้าซุมเขาเจ้ามาเบิ่งหนองอะล่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ครัวนี่ล่ะ เขาเจ้าว่า แม่ครัวลงเบอร์ผิดเด้อว่าซั่น ผมโทรไปตกขอนแก่นว่าซั่น <laughs> โอ้ย อันใดก็ผิดเบิดแท้เนาะว่าซั่น อันคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เพิ่นก็มีการคอมเมนต์เข้ามาเว้าให้แม่ครัวอยู่ อ้าว ก็ยอมรับผิดเด้อพี่น้องเด้อ ยอมรับผิด เวลาลงเวลาขึ้นอยู่หั่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า 0981927925 เด้อ บ่แม่น 129 192 7925 นี่คือเบอร์โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แม่ครัวย้ำบัตรลงปลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้มาเบิ่ง สายด่วนหนุ่มเมืองยศ เอา เออ แม่น สายด่วนหนุ่มเมืองยศ เพิ่นขอจับมือกับ หวยซอง 5,000 สายสำโรง เพราะว่าสองสายนี่ประกบกันได้พี่น้อง นี่หนุ่มเมี่ยงยศเอามาลงเป็นงวดแรกแต่ว่าสายสำโรงลงช่องเฮาหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มเมืองยศบอกว่าขอจับมือกับ หวยซ่อง5,000สายสำโรงให้แน่แม่ครัวว่าสั่น เอาได้เลยบ่เป็นหยัง คือจังอันแม่ชัยภูมิกับเซียนคนไต่นี่กะ จับมือกันผู้หนึงหลักสิบผู้หนึงหลักหน่วย เอาเฮ็ดให้พี่น้อง FC เฮาถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านนี้ หวยซ่อง5,000นี่สิมาวันที่26เด้อพี่น้องเด้อ หวยซ่อง5,000สิลงวันที่26เอาผู้ใดติดตามหวยซ่อง5,000อยู่ สายสำโรงเด้อ กดติดตามไว้พี่น้อง บาทที่นี่อาจารย์เมืองยศ สิมามือวันที่30คันอาจารย์เมืองยศมาแม่ครัวกสิจับคู่ท่านที่พร้อมกับอาจารย์เมืองยศมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้องนี่ หวยซ่อง5,000สิมามือวันที่25 26นี่ละประมาณนี้ละ บาทที่นี่ อาจารย์เมืองยศสิมา30คันอาจารย์เมืองยศมาฮอดย่ำใดแม่ครัวกสิจับ คู่กันเลยค่ะพี่น้อง สำหรับอาจารย์เมืองยศกับ หวยซ่อง5,000สายสำโรง มาบาดนี้คลิปนี้สิมาคุยกับไผ โทรศัพท์เคลื่อนย้ายบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหมองนี้มีคลื่น
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเซียนบรบือ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นจังไดเนาะอากาศร้อนบ่
ครับฮ้อนอยู่ครับ
อ๋อ เป็นไดแนวทางของเฮางวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ย
เอา
พลาดไปครับแม่ก็โอ้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะว่าตัวเลขแนวทางบ่มีผู้ใดคงกับพัน ย่อมมีหลุดมีเข้า บ่เป็นหยัง <coughs> เอารอบนี้เฮามาตามต่อเพราะว่าใบเก่าแม่ครัวบ่ได้เอามาตอนนี้แม่ครัวอยู่ทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับว่าเป็นหยังครับ
ใบคลิปเก่าแม่ครัวบ่ได้เอามา
ครับ
แม่ครัวอยู่ทงหน้า แต่ว่าก็รู้ว่าหลุด เพราะว่าแม่ครัวแยกออกว่าอาจารย์ได้หลุดอาจารย์ได้เดินแม่ครัวสิแยกออกนะ
แต่ว่ามันเข้าอยู่เลขคือเลขติดบนล่ะ1 2 3นะครับ มันเข้าตัวเลขหลักหน่วยนะครับ
แม่นอยู่
ถ้าล่างก็เข้าสามตัวเดียวครับล่างอะนะ
เออแม่ครัวบ่ได้เอาใบคลิปมาแม่แต่เขาเลขวิ่งเลขลูดเลขวิ่งกันกับตัวเด่นนั่นเขาอยู่เนาะเลขติดเนาะ
ครับแล้วก็วิ่งหาตัวเดียวมันก็ขึ้นบนนะครับไปบนที่เราแม่น
แม่น แม่นแม่นเพราะว่าหาอยู่นี่บ่เห็นแหม
583ท่านไปออก563ครับโอ้
เซียนบรบือ บ่เห็นแม่ก็สิว่าบ่ได้เอามา
ครับ
เอาบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าฮู้แต่ว่าเขาอยู่เนาะเขาตัววิ่งตัวแล่น
เอาตัววิ่งตัวเลียนแล้วก็ตัวที่คุยกันกับแม่ครัวคือว่าแหละครับจับเอาตัวบ่ถือครับ
แม่นแม่นเฮาจับบ่ถือ
ครับอันตัวอันหลักน้อยบวก2นะครับบอกกันคุยกันกับแม่ครัวอยู่
ค่ะ
2บวก4กับ6 7 8ผมจับเอา8ครับ ตัวสุดท้าย
ค่ะ
เมื่อก่อนก็0มัน50กับ2มาใจมันก็2 3 4ผมจับเอาตัวสุดท้ายมันถือวันนี้ผมก็จะได้จับเอาตัวสุดท้ายคือเก่าครับ ผมจับเอา8
ค่ะ
มันก็เลยพลาดไปครับ
บ่เป็นหยังเอามาคุยกันไหมเฮารอบนี้
เอาตัวกันหลักที่เอาสูตรที่มันเก่าอะฮะล่ะครับ
ค่ะ เป็นเลขติดบนล่างบ่เฮ้ยวางใดบ่เฮ้ยแม่ครัวก็ลืม
เอาเลขล่างก่อนครับ
อ๋อเลขติดล่างก่อนแม่นบ่
ครับ ตัวอันหลักที่มันเดินหาว่าหันล่ะครับ มันอยากขึ้นตะบนบัดนี้เอามันลงล่างที่เอาครับ
เลขเป็นเลขวิ่งเลยบ่เฮ้ยจังได
เอาวิ่ง6ตัวเดียวล่างครับหลักสิบเลยครับ
เลขวิ่งล่าง 6หลักสิบแม่นบ่
ครับ
10ล่าง โอเค
ครับเลขติดล่างก็012ครับ
ตัวติด ล่าง 0 1 2ค่ะ
จับคู่60ครับ
60เนาะ
61ครับ
61
แล้วก็62ครับ
62
การหางเดียว69ครับ
69
ครับ
โอเค ว่าบนบ่บ้านนี่
บัดนี้เลขติดบน เอาตัวแล้วนั่นแหละครับ4 5 6ครับมันเนี่ย หลักหน่วยครับเนี่ย
เลข ติดบน 4 5 6หน่วยบนแม่นบ่
หน่วยบนครับ
เอาพี่น้องหน่วยบนนะ โอเค
บัดนี้ หลักสิบครับวิ่งบน8ตัวเก้าแล้วครับ
วิ่งบน
เด่น 8ครับหลักสิบ
วิ่งบน10บน อ้าวโอเค
ผมวันนี้งวดนี้ผม ล่องเก้าตัวหนึ่งนะครับ การพลาดครับ
8รอง9เนาะ
ครับ
8รอง9
วันนี้ หลักร้อยผมให้2ตัวครับเนี่ยก็ว่างหันหามัน หาหลักนี่งวดก่อนมันก็มันวิ่งตัวเดียวมันไปเป็นหลักร้อย377หรอครับแม่ก็
ค่ะ
ว่าหันมันมาหาผมวิ่ง ว่าหันผมวิ่งหามันก็เป็นหลักร้อยอีกผมเลย งวดนี้ผมเลยอันหลักร้อยผมเลยให้0กับ6ครับ
ร้อย 0กับ6โอเค
บัดนี้จับคู่3ตัวก่อนครับ
ห่วยคือเต็มแล้วเนาะบานนี้เนาะ
เห็นบ่ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาจับคู่มา
085ครับ
085
แล้วก็095ครับ
095
685ครับ
685
695ครับ
695
มันนี่2ตัวมี85ครับ
85
05ครับ
05
95ครับ
95
กันหางเดียวคือ69ครับ
69โอเค เซียนบรบือ เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เรียบร้อยแล้วครับผมก็ขอตัวเอฟซีแม่ครัวหลายๆด้วยครับที่ผมจับพลาดไป วันนี้ผมขอแก้มือครับ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับครับครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะ พี่น้อง มาเบิ่งกันสำหรับเซียนบรบือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนบรบือ วิ่งล่าง 6 ตัวเดียว หลักสิบล่างเด้อพี่น้องเด้อ 6 เด้อ หลักสิบล่างคือ 6 ตัวติดล่างมี 0 1 2 จับคู่มี 60 61 62 69 ส่วนเลขติดบน 4 5 6 หลักหน่วย 4 5 6 หลักหน่วย วิ่งบนตัวเดียว วิ่งบน หลักสิบพี่น้อง 8 กับ 9 หลักร้อยให้ 0 กับ 6 บาดนี้เซียนบรบือมาจับคู่มี 085 095 685 695 สองตัวมี 85 05 95 65 เอา สี่คู่แข็งๆ เด้อพี่น้องเนาะ เลขสามตัวกับสี่คู่ เลขสองตัวกับสี่คู่ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขของเซียนบรบือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนบรบือ วิ่งล่าง 6 หลักสิบตัวเดียว วิ่งบน 6 หลักสิบ 8 ตัวเดียว ตัวรองคือ 9 เอาแคปหน้าจอ อย่าลืมว่าตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ